สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมาทำบุญตักบาตรนะครับไม่ใช่วัน8ค่ำ15ค่ำนะครับ แต่ว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญนะครับอีกวันหนึ่ง ทางวัดก็เลยได้ มีการประชาสัมพันธ์นะครับให้ญาติโยมนะครับไปทำบุญตักบาตร เนื่องด้วยในวันสำคัญครับอีกวันหนึ่ง นะครับดังนั้นครับในวันนี้ก็ได้มี พี่น้องนะครับว่าบาสกบาสิกานะครับมาร่วมทำบุญตักบาตร ก็มาเยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่ถึงกับมาหลายเหมือนกับวัน ใหญ่วันโตนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ ถือว่าได้มาร่วมทำบุญตักบาตรครับ พ่อแม่พี่น้องครับอีกวันหนึ่ง การมาทำบุญตักบาตรที่วัดก็อย่างที่พูดนะครับอันดับแรกมาเราจะต้องมา จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะครับ แล้วก็นำภัตตาหารครับเพื่อนำไปใส่ที่ สำรับนะครับที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ แต่บางทีก็ช่วยกันเตรียมนะครับทางวัดดาทางญาติโยมไป ถ้าโยมไปแต่เช้าก็ไปช่วยกันจัดนะครับสำหรับ ในการใส่ภัตตาหารนะครับเตรียมบาตรเตรียมอะไรไว้ ให้พี่น้องครับที่มาก็ได้ทำบุญตักบาตรกัน ก็คืออำนวยความสะดวกครับให้ครับพี่น้องครับที่มาทำบุญตักบาตร การเข้าวัดทำบุญนะครับสังเกตได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับก็คือพูดตาม ที่เคยเห็นเนาะ <laughs> พี่น้องก็อย่าซีเรียสเด้อครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแม่บ้านนะครับแม่บ้านมาทำบุญตักบาตรกัน พ่อบ้านก็จะมาส่วนน้อย นะครับถ้าเฉลี่ยก็ พ่อบ้านก็มาประมาณสักไม่ถึง 10% นะครับ ถ้าแม่บ้านก็จะมาเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นครับผม จะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะครับการเข้าวัดทำบุญตักบาตร ส่วนใหญ่จะเป็นทางแม่บ้านนะครับมาทำบุญตักบาตรกัน นะครับพ่อบ้านก็ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะฟันธงได้นะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุใด นะครับเพราะว่าแม่บ้าน อย่างน้อยๆครับตื่นเช้าต้องหุงข้าวเตรียมสำหรับกับข้าว อาหารการกินนะครับถึงจะไม่ใช่วัน8ค่ำ15ค่ำแม่บ้านก็ต้องตื่นแต่เช้าคือตื่น ประมาณตี 5ได้กว่าๆประมาณนี้นะครับ การจัดทำสำหรับกับข้าวก็ประมาณสัก ไม่เกิน 6:30 นนะครับประมาณนี้นะครับ กับข้าวกับน้ำก็เสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับอันนี้คือในหมู่บ้านของผมหรือว่าครอบครัวผมนะครับที่ รู้ๆมานะครับที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับแต่ไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องเป็นเหมือนกันไหมนะครับ
ยกไปทางนี้คือได้หนอ
แต่ก็ถือว่าดีนะครับแม่บ้านมาเข้าวัดก็ดีพ่อบ้านเข้าวัดก็ดี
ยกไปทางหมาชีนี่คืออยู่ คิดทีเดียวเลย
นะครับใครทำบุญก็ได้บุญนะครับ เลยถือโอกาสรีวิว ให้ดูให้ชมกันนะครับ พิสักหน่อย หมดแล้วบ้างทีนี้ หมดแล้ว
พร้อมกันครับเชิญครับผม ไม่มีคน ยืนเทียนชนวนไหนเลยเนาะ ชื่อเราดี
ไม่ได้มาว่าต้องเร่งมา เร่งยาโมยมา
กันในระหว่างที่ตัวแทนจุดธูปเทียนขอทุกท่านพนมมือพร้อมๆกัน
วันนี้นะสวย
กับขอบคุณ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุปฏิปตังปฏิคานังปูชามิทุติยัมปิ ปฏิปตังปฏิคานังปูชามิตติยัมปิปฏิปตังปฏิคานังปูชามิ ตั้งใจบูชาขอพระพุทธถวายขอพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกาวรังพุทธัสสะปูเช มะ อิมานิ มยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคานันตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อผลเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลายไปสิ้นกาลนานเทอญ
วาทวายานมัตตายานมันตนายานวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมาสกายาสติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกัม ยา อิเตปุรามัญญเวตนังปฏิหังคามินวันยเวทนังออุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะพระตุวิหารโรตาติ